สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเทียนฟ้า Channel นะคะ ขอฝากช่องด้วยนะคะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว และพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศทุกท่านนะคะ ช่องใหม่ของเรานะคะ ช่องเทียนฟ้า Channal เป็นละครเสียงและเป็นเกี่ยวกับสารคดีเกี่ยวกับชีวิตนะคะที่เกิดขึ้นในเมืองไทยและความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ขอฝากช่องนะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปทำวิดีโอดีๆ สาระดีๆ ให้แก่ ผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้รับชมและฟังและติดตามช่องของเรานะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะทำก็คือเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในยุคโควิด อยากจะเป็นช่องสื่อเล็กๆ ที่สามารถเผยแพร่ความรู้และสิ่งต่างๆ และเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในประเทศไทยคนต่างประเทศ หรือแม้แต่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวทุกท่านนะคะ ช่องนี้เปิดมาเพื่อให้ความสุข และมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน ในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องเทียนฟ้า Channel เป็นละครเสียงละครพูดแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตจริง การดำเนินชีวิตนะคะที่พี่น้องนะคะสามารถสังเกตได้รู้ได้เห็นนะคะ ติดตามเรานะคะ ช่องเทียนฟ้า Channel ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ